ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว เดี๋ยวหน่อยวนให้ดูนะคะ ดูหน้าคนจะมาทำบุญสดใสมากไหมคะ ที่จอดรถกว้างขวางมากค่ะ ปรับให้ดู แป๊บหนึ่งนี่ค่ะ วัดนาป่าพงค่ะคลองสิบเอ็ดลำลูกกาปทุมธานีค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางมาก นี่คือกลุ่มผู้ที่มาอันดับแรก มาแล้ว เห็นโค้ชเจี๊ยบแล้ว สวัสดีค่ะ หน่อยไลฟ์อยู่ค่ะ โค้ชเจี๊ยบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่คือกลุ่มผู้ที่มากลุ่มแรกค่ะ
อ๋อมาถึงก่อนเหรอบ้านเราใกล้
<laughs> เราต้องถึงก่อนทุกที่สวัสดีค่ะคุณมานีเคยมาไหมคะวัดนาป่าพงค่ะ พุทธเจ้า พุทธวัจนะสถาบันค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้ใส่รองเท้าไม่ต้องมีส้นดีมากเลยค่ะเพราะต้องเดินไกลค่ะ ไปดูพักพวกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชพี่หญิงสวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะวันนี้อากาศดีค่ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ แดดไม่จัดค่ะดูท้องฟ้ากันก่อนโอ้พระอาทิตย์ค่ะพระอาทิตย์หลบแล้วก็ออกมาแล้ว เพิ่งออกมาค่ะ เดี๋ยวพาไปพบใครกันดีนะสักครู่ค่ะ อยู่ที่คลองสิบเอ็ดนะคะ ลำลูกกาปทุมธานีแต่เราสามารถเข้าได้สองทางค่ะถ้าเข้าทางธัญบุรีก็จะเข้ามาเพียงประมาณห้ากิโลก็ถึงค่ะ ถึงวัดเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะโค้ชจ๋าโค้ชกบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาทำบุญกันนะคะ
สวัสดีค่ะไลฟ์อยู่ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ ทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
ไม่ได้มาก็เอาบุญไปนะคะ สาธุบุญทุกคนค่ะ
<laughs> ค่ะ ช่วงนี้โค้ชจ๋าหน้าตาสดใสมากค่ะลูกก็เพิ่งบวชนะคะ
ใช่ วันนี้ก็เพิ่งจะไป
<laughs> ค่ะ
พระอาจารย์ส่งลูกมานี่
ค่ะไหนดูสิดูหลานสิ
เดี๋ยวเรา เราจะอวด โอ้ดูหลาน พระอาจารย์บอกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สุดยอดมาก
อ๋อ กี่วันคะบวชกันกี่วันคะโอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ก็กะยาวๆ บิณฑบาต
จะเห็นไหมเอ่ยแสงแดด
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ค่ะได้ได้พอได้ค่ะ
พอได้เนอะวันนี้บิณฑบาตกับพระอาจารย์
ค่ะอ๋อค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านนอกนิดนึงนะคะ จะได้รู้จักไว้นะคะ โอ้ ดูริมทางวัดนะคะ มีของขาย อ่า ของชาวบ้านด้วย ชอบมากเลย ชอบมากเลย มีผลิตผลชาวบ้านด้วยค่ะ ระหว่างรอเพื่อนๆ ข้ามถนนเลยดีกว่า พูดแล้วต้องทำค่ะ <laughs> พูดแล้วต้องทำค่ะ ว้าว มะม่วงพันธุ์อะไรคะ
เขียวเสวยค่ะ
อ่าฮะ สักครู่ค่ะ
โลละยี่สิบค่ะแล้วอันนี้แก้วขมิ้น
อ่าฮะขอโทษค่ะ โอเค เขียวสวยก่อนนะคะ ขอ ขอหัวเข้มๆค่ะ นี่แม่สอนไว้ค่ะทุกคนเวลาซื้อให้ดูหัวเขียวไว้
ทำไม
เขียวเข้มๆเอาไว้ค่ะ อือหือ
เพราะว่า
เขียวเข้มๆมันจะอร่อยค่ะ มันค่ะ
ถ้าเกิดเขียวอ่อนคือ ไหนไหนไหนลองดูเขียวอ่อนที่ไหน
<laughs> เขียว เหนียวอ่อนก็คือขาวๆแบบเนี้ย
ความแตกต่าง
ขาวๆแบบเนี้ย ไม่อร่อยนะคะ นี่แม่ค้าต้องบอกว่าไม่ยอมจะแถมให้เลยนี่ค่ะ สำหรับหน่อยเองอะหน่อยจะชอบหัวเหลืองค่ะ อันนี้แล้วก็ค่ะค่ะ
ยี่สิบบาทเหรอคะ
แล้วก็อันนี้นะคะ
อันนี้แก้วขมิ้นโลละยี่สิบ
เคี่ยวขมิ้น ไม่ใช่ค่ะโทษค่ะแก้วขมิ้นนี่เป็นพันธุ์ผสมที่ช่วงนี้อร่อยมากนะคะ
แก้วขมิ้น ค่ะ
มันจะมัน มันจะเหมือนแบบ เหมือนกับแรดด้วย แรดฟ้าลั่นบวกกันนะคะ เพื่อนๆเคยทานไหมคะ แรดฟ้าลั่นบวกกันกับมะม่วงแก้วธรรมดา นี่คือของโปรดของหน่อยนะคะ
เนื้อข้างในเหลืองค่ะ
โทษนะคะ
อร่อยมาก
ขอโทษนะคะ หน่อยเป็นคนพบ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ค่ะ <laughs> มะม่วงทุเรียนไม่ได้เลยค่ะ
ใส่มาเลยค่ะยี่สิบบาทใส่มารัวๆเลยค่ะลูกใหญ่ๆเป้งๆเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องคิดถึงตอนกลับค่ะ ว่าจะหิ้วไหวไหม <laughs> เออขอบคุณค่ะ
ไปส่งที่รถได้ค่ะคุณพี่ขา
ไม่ต้องค่ะ หน่อยสามารถสู้สู้ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ให้เพื่อนๆชมต่อ สวัสดีค่ะพี่สา หน่อยพามาชมระหว่างรอ โอเคค่ะ เพื่อนๆเรียกแล้วค่ะเนี่ย <laughs> สักครู่ค่ะ ขอหน่อย ต่อนิดนึง อือหือมาละ มาละ มาละ ขอมาละหนึ่งค่ะ หน่อยจะไปทำคอนเทนต์ค่ะ
ค่ะ
ทำผัดมะระด้วยดีกว่าเนาะ เอาตาห่างๆค่ะ เวลาเลือกมะระนะคะ เพื่อนๆ ให้เลือกห่างๆเอาไว้เลยค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ พ่อค้า พ่อค้าขายอะไรขายพัดอ่าฮะ ขายพัด ขอดูด้วยนะพัดอันเท่าไหร่
พี่เขาบริจาค
อ๋อเขาบริจาคขอโทษค่ะ
พี่เขาใจบุญ
อ่าฮะ ขอโทษค่ะขอเลือกนิดนึงอ่า เดี๋ยวค่ะเพื่อนๆหน่อยไม่ค่อยเห็นเพื่อนๆค่ะแดดมันแรงมากๆค่ะสักครู่นะคะ อ่าสักครู่นะคะ ตาห่างไม่ค่อยมีค่ะ อย่างนั้นก็ขอเลือก
เอากี่ลูกคะ
สักครู่ค่ะไม่ไม่ไม่เยอะค่ะหน่อยหิ้วไม่ไหวตอนกลับสักครู่ค่ะเอาพอประมาณค่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน
อันนี้ห่างพอไหมคะ
ขอโทษค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะแม่ค้าเลือกมาให้ค่ะห่างมากๆเลย สวัสดีค่ะพี่สาแก้วขมิ้นอร่อยอ่ะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะสักครู่นะคะแล้วก็บวบค่ะบวบ บวบนี่ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าลูกชายจะชนเป็นคนที่ชอบบวบมากๆค่ะดีมากเลยเดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ผัดบวบด้วยค่ะบวบจะต้องดูไม่ให้ใหญ่เกินไปค่ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีเม็ดอ่า มีเม็ดนะคะ อุ้ยซื้อเยอะวันนี้จะมีตังค์จ่ายไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะ
โอนได้ค่ะ
โอ้โหแม่ค้าบอกโอนได้เห็นไหมคะทุกคนสมัยนี้เราเป็นสิ่งที่ไร้เงินสดแล้วนะคะประเทศไทยไร้เงินสดแล้วค่ะทันสมัยมากๆค่ะ
อ่อนดึงดึงเลยค่ะ
โอเคเห็นไหมฮะอ่อนหนึ่งถึง
โลละยี่สิบค่ะยังไม่
โอเคค่ะ
ส่งมาอีกค่ะ
ค่ะ เอ่อ
ส่งมาอีกค่ะโลละยี่สิบเท่านั้นค่ะ
สักครู่ค่ะ อันนี้แล้วกัน ขอดูสิอ่อนจริงเปล่า
อ่อนจริงค่ะฮะดึงดึงเนี่ยเนี่ย
โอเคค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะโค้ชนีโอสวัสดีค่ะโค้ชค่ะคนอื่นเขาเข้าวัดแล้วค่ะหน่อยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย <laughs> หน่อยเจอไม่ได้ค่ะหน่อยจะชอบอุดหนุนชาวบ้านมากๆเลยค่ะ
รับไหมคะสิบบาทที่หมูสวนสดๆเลย
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
กี่ถุงดีคะถุงละสิบบาท
โอเคค่ะ
สองถุงพอไหมคะ
เอ่อได้เลยค่ะที่บ้านจะเป็นเอ่อคนที่ชอบทานเผ็ดกันค่ะแต่ไม่ใช่หน่อยค่ะ <laughs> สักครู่
อันนี้ก็ปลูกเองค่ะ
อ่าฮะยังค่ะกำลังคิดอยู่มะเขืออือฮึถ้าไม่มีน้ำพริกแกงจะยังทำไม่ทันเอาแค่นี้ก่อนค่ะ
นี่ค่ะ
คิดสตังค์เท่าไหร่คะ
สี่
ข้ามถนนดีๆ <laughs> โค้ชบอกให้ข้ามถนนดีๆค่ะ
ไม่รับกล้วยน้ำว้าสักหวีเหรอคะ กล้วยน้ำว้าสักหวีไหมคะ
อุ๊ยหน่อยลืมไปแม่ค้าขาโทษนะคะแม่ค้าอยู่ถึงกี่โมงคะ
เลิก
อยู่ถึงกี่โมง
เลิกบ่ายโมงที่อาจารย์จบเสร็จนะคะ
อย่างนั้นเลยฮะชัวร์เพราะหน่อยจะฝากไว้ก่อนค่ะเพราะเพื่อนๆเขาปิดประตูรถแล้วเข้าไปใน บริเวณแล้วว่า แล้วแม่บ้านจะทิ้งของหน่อยไหมคะถ้าหน่อยไม่มา
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่อยู่จนจบ
อยู่จนจบเลยเหรอคะประมาณสักกี่โมงนะคะ
อยู่ เขาเลิกเมื่อวานนี้เขาเลิกบ่ายโมงครึ่ง
ประมาณบ่ายโมงครึ่งโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ร้อยเดียวพอดีค่ะ
โอเคค่ะสักครู่นะคะอือฮึ ใช้ความ
ได้เต็มถุงเลยค่ะร้อยเดียว
ขอบคุณค่ะใช้ความสามารถพิเศษเอ่อต้องรบกวนขอถุงเพิ่มนะคะจะคิดตังก็ได้นะคะเพราะว่าหน่อย
อันนี้ถุงนั่นอยู่แล้ว
ทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยมันจะถุงมันจะขาดได้
ไม่อันนี้ซอยอยู่แล้วแต่ว่าจับรวมนี่ไงสามถุงแล้วค่ะ
ค่ะ โอเค
แต่ว่าจับรวมเมื่อกี้หิ้วไว้ให้
อ่าฮะขอบคุณค่ะ
จะได้ง่ายๆ
ขอบคุณค่ะถ้าเช่นนั้นโอ้โหเดี๋ยวขอขอโทษนะคะแม่ค้าขาขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานแคปไปก่อนนะคะว่าฝากแม่ค้าไว้จริงค่ะคุณแม่ค้าสวัสดีคุณแม่ค้าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อยุค่ะ
คุณยู <laughs> นี่
เจ้าของสวนมาเอใกล้ดูถูกค่ะ
อยู่ตรงไหนคะสวน
อยู่หนองเสือคลองสิบสามค่ะ
หนองเสือที่คลองสิบสามโอเคคลองสิบสามแล้วปลูกเองเลยเหรอคะ
ปลูกเองค่ะ
แล้วใช้ปุ๋ยอะไรคะ
ตัวนี้ใช้ของอินซีโฟทีค่ะ
อินซีโฟทีโอเคหน่อยจะมี
นำเข้าจากอิสราเอล
ว้าวเราไม่นำเข้ามันไม่ต้องเลยนะคะเรามีปุ๋ยอินทรีย์ไร้ดินนะคะของคนไทยค่ะชื่อปุ๋ยเก็บตะวันนะคะเดี๋ยวหน่อยขอเบอร์แม่ค้าขอไลน์แม่ค้านะคะจะติดต่อแล้วก็นำเสนอให้ค่ะนะคะราคาเพียงกระสอบละห้าร้อยห้าสิบบาทห้าสิบกิโลเท่านั้นค่ะ ปุ๋ยของอิสราเอลนี้ถุงหนึ่ง
ไม่ไม่แค่ซองแค่เล็กๆค่ะ
กระสอบกี่กิโลคะ
ไม่เป็น
เป็นเป็นขวดเล็กๆเป็นแค่ซองเองแล้วราคาเท่าไหร่คะ
ไม่เหมือนซองกาแฟนะคะหกร้อย อันนั้นหกร้อยค่ะ
หกร้อยบาทแล้วหนึ่งซองนี่
ใส่ได้สิบใส่ได้สิบ
ใช้ได้กี่ไร่คะ
สี่สิบเป้อะเป้สะพายเพราะมันใช้ฉีดพ่นทางใบ
อ๋อฉีดพ่นทางใบเรามีปุ๋ยชื่อว่าคิโมอิค่ะเป็นปุ๋ยทางใบเดี๋ยวหน่อยจะมานำเสนอด้วยนะคะโอ้เดี๋ยวขอไลน์คุณแม่ค้าเลยนะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีแล้วรอบๆร้านที่คลองสิบสามเนี่ยจะมี เพื่อนๆที่เป็นชาวเกษตรกรอยู่ด้วยไหมคะ
เขาปลูกเขาก็ปลูกกันแบบเนี้ย
โอ้ว้าวเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญคุณแม่ค้านะคะให้ขึ้นเป็นตัวแทนคลังปุ๋ยเก็บตะวันนะคะของเรานะคะนี่คือหน่อยเป็นเจ้าของห้างชื่อว่าห้างมูมอค่ะ M O O M A L L นะคะมูมอนะคะอย่าอย่าสงสัยค่ะเพราะเดี๋ยวนี้จะส่งข้อมูลให้เยอะเลยนะคะ โอเคนะคะคุณแม่บ้านชื่ออะไรนะคะ
ชื่อยุค่ะ
คุณแม่บ้านชื่อยุและเป็นเจ้าของเกษตรกรด้วยเห็นไหมคะเจ้าของไร่ชื่ออะไรคะ
ไม่ไม่นี่ทำเองค่ะคือเป็นเจ้าของสวนเอง
เป็นเจ้าของสวนเองนะคะคุณยุค่ะวันนี้ทุกคนเดี๋ยวนะคะขอดูนิดนึงมีใครเข้ามาอีกสวัสดีค่ะคุณเลนโซ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะต้องเข้าไปในพิธีแล้วนะคะ ตามเพื่อนๆไปดูนะคะฝั่งนู้นเห็นไหมคะเขามากันเน่ะนะเขาเข้ามากันใหญ่แล้วมากันใหญ่แล้วค่ะ โอเคค่ะขอจบไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เห็นหน้ากันนิดนึงเห็นหน้าเจ้าของสวนด้วยคุณยุด้วย คุณยุค่ะ <laughs> คุณยุสวัสดีค่ะเดี๋ยวได้คุณยุมาเป็นตัวแทนปุ๋ยคลังปุ๋ยเก็บตะวันที่คลองสิบสามรังสิตคลองสิบสามรังสิตเจออยู่ที่อำเภออะไรคะ
หนองเสือค่ะ
อำเภอหนองเสือของเราในประเทศไทยมีทั้งหมดแปดร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอนะคะอำเภอหนองเสือจะเป็นหนึ่งในตัวแทนคลังปุ๋ยเก็บตะวันของเราแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน